สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการใช้งาน มิเตอร์วัดมุม โมเดล เก้าสี่หกขีดศูนย์หนึ่ง แบรนด์ Moore and Wright ของประเทศอังกฤษ เรามาดูด้านในกันครับ ตัวมิเตอร์วัดมุมจะวัดได้ ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ โดยการที่เอาตัวก้านฝั่งนี้นะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นเข็มนะครับ จับกับชิ้นงานเพื่อที่จะดูองศาของตัวชิ้นงานที่เราต้องการวัดนะครับ ตัวอย่างนะครับ อันนี้เป็นชิ้นงานที่เพลทที่ตัดออกมานะครับ เป็นมุมต่างๆนะ เป็นรูปทรงนะครับ ก็อันแรกเลย ง่ายสุดนะครับ ก็จะเป็นมุม เก้าสิบ องศานะครับ ก็ใช้วิธีการไปทาบกับตัวชิ้นงานได้เลยนะครับจะเห็นได้ว่าพอแนบทั้งสองด้านสนิทนะครับฝั่งนี้สนิทนะครับ ฝั่งนี้ก็สนิทนะครับ ก็ที่เข็มก็จะโชว์เป็น เก้าสิบ องศานะครับแล้วก็อันถัดไปจะเป็นมุมนี้นะครับตอนนี้ก็เหมือนกันครับ ก็ให้เรากดลงไปให้สนิทนะครับ จะเห็นว่าทั้งสองด้านจะสนิทกันเลยนะครับ แล้วก็ปลายเข็มก็จะแจ้งนะครับ แสดงผลว่าเป็นมุม สี่สิบห้า องศานะครับ งานใช้งานของเจ้าตัวนี้ก็มีเท่านี้เลยครับ ขอบคุณครับ